เล่าเรื่องตะกรุดวันนั้นดิที่มาต่อ
วัดตะกรุดวันนั้น มาต่อวัดตะกรุด
อ่ะ
กลับมาจากทหารนะ
อ่ะ
ไปบ้านเพื่อนนะขี่มีเว็บ100
อ่ะ
คัน
เออ
อ
หลวงัพ่ออะไรนะ
นนี้หลวงพ่อทัด
หลวงท่าน
วัดแจ้งปราจีนบุรี
ปราจีนบุรี
นี่ดู
นี่ ประวัติมันเป็นไง
ประวัติเลยคือ ลาพักกลับบ้านได้กลับบ้านใช่ไหมได้กลับบ้านปุ๊บ
อ๋อ ตอนนั้นเป็นทหารเกิดเรื่องมาเลย
ได้ ใช่เป็นทหารกลับมาบ้าน พอกลับมาบ้านเนี่ยฮะปุ๊บพอไปบ้านเพื่อนเลย หมาบ้านเพื่อนแม่งมีสามเขี้ยว มันหักไปเขี้ยวหนึ่งไง พอดีแม่งคนแม่งซวยไงกูออกกูก็ใส่กางเกงทหารใช่ไหม สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์เวฟ ขบูเสือกค้างเบิ้ลเองไง
เออ
พอเบิ้ลเองก็กำลังคล่อมอยู่ใช่ไหม
รถมันเบิ้ลเองเหรอ
เบิ้ลเองมันคันเร่งค้างอ่ะ
เออเออ
หมาบ้านเพื่อน มันไม่ชอบเสียงดัง
อ๋อเออ
ผมก็คล่อมรถอยู่แม่งมากัดนี่เลยมับ
มับ
ผมก็มีตะกรุดไง
มีตะกรุดเออ
ผมก็บอกไปโหไอสัตว์ไม่ได้แดกกูหรอกผมจัดก็ไม่เข้า
เออ ไม่เข้า
เหนียว
เออ
พอผมลงจากรถแล้วถกขึ้นมาเนี่ย
เป็นไง
เลือดท่วมเลย
ตะกรุดช่วยไหม
ช่วยไม่ได้ถึงก็เป็นลม
โธ่
เป็นลมอ่ะ
กูก็นึกว่าเป็นไอ้ตะกรุด เหนียวไอ้
ไม่เข้า แม่งเข้าไปสามเขี้ยว